เอา คือบ่เอา โคนันคือบ่เอาล่ะลูก หน้าเมื่อยจะบ่ เซาเล่นละบ่ เซาเล่นบ่ เล่นมาน้องไปเร็ว ไปเล่นน้องไป ไป ไป มาพี้เร็ว ไปเล่นหาน้อง ไปเอา มาแม่ สาวสวย สาวสวยมาแม่ เอา เอาเลย เอาเลย ปาด คอเหลี่ยมหยาบๆ อยู่พุ้นน่ะ คุณนาย พุ้นน่ะ สร้อยฝังเพชรพุ้นน่ะ จะมาโพดแท้ลูก เอา เอา อย่า เอาซะ เอาซะลูก เอาซะ เอา เอา พุ้นน่ะ สร้อยเพิ่นแม่ มาโพดแท้ เอา เอา จะมาโพดแต่สร้อยแม่ลูก สร้อยอีหยังมาคักมาแน่แท้ลูกคำ มาแกล้งน้องเด้อนั่นเด้อ ญาติของน้องเด้อ เอา โคนัน เอา มาพี้ อย่าไปเล่นใกล้สระน้ำ มันสิตก แม่ว่าลอยเอาดิ โคนัน โคนัน เบิ่ง เบิ่ง มันสิตกน้ำอยู่ โคนัน มาแม่ มันสิตกน้ำนั่น สระยังบ่ทันละขัดอยู่ อาบมาได้ดอกลูก โคนัน คาบมาเพิ่น คาบมา เอาฟุตบอลมา จังไงเนาะ